มก็คือเราไม่ได้เจอ สำหรับ TikTok กับรอในเพจของ BOSS MOO นะคะรอแป๊บหนึ่งไม่เกิน1นาทีแน่ๆอ่ะโอเค มาค่ะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงเหมือนเดิมก็คือเราไม่ได้เจอกันจากการไลฟ์มาพอสมควรแล้วเนาะเพราะว่า ด้วยความหลายๆเรื่องแต่ว่าบอกก่อนนะว่าหลังจากนี้เราจะมาเจอกันให้หายคิดถึงบ่อยๆแล้วก็ ให้แบบสม่ำเสมออ๋อ สุดยอดสุดยอดสำหรับ TikTok สำหรับในเพจบอกได้เลยว่า <laughs> เอาจริงนะเดี๋ยว ความนี้ไม่ได้ไลฟ์นานนะเราก็จะมองว่าเอ้ยเรามองแต่กล้อง TikTok ใช่ไหมอ๋อเรามีกล้องในเพจของเราด้วยโอเคไหนลองเสียงชัดไหมไหนลองทักกันมาหน่อยว่าเสียงตอนนี้มันชัดไหมแล้วก็ แสง สีเสียง ตอนนี้มันชัดไหม มาเช็คก่อนเช็คแป๊บเดียวแล้วก็มาทักทายกันก่อนนะมาทักทายให้เราหายคิดถึงกันก่อนว่า เราจะ มีอะไรอยากวันนี้อยากใครอยากมีคำถามอะไรฝากคำถามไว้นะ Q&A ตอนหลังเดี๋ยว BOSS MOO จะตอบให้ทุก คำถามได้เลยโอเควันนี้นะบอกได้เลยว่าวันนี้แพงมากวันนี้ดีมากแล้ววันนี้เป็นวันที่เทคนิคแน่นมากเพราะว่า BOSS MOO ทำการบ้านมาให้แบบ ทั้งประสบการณ์ทั้งวิชาการอัดแน่นมากสำหรับไลฟ์นี้ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์ใน TikTok หรือไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์ในไหนแล้วแต่ก็คือ เป็นการไลฟ์ที่ตั้งอกตั้งใจในการเอาประสบการณ์เข้ามานอกจากประสบการณ์แล้วก็ยังมีวิชาการมากๆตัว BOSS MOO บอกก่อนนะว่าตัว BOSS MOO เองอ่ะ BOSS MOO พัฒนาตัวเองต้องบอกว่าตัว BOSS MOO ตั้งอกตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองให้อยู่ในโลกใบใหม่อ่ะ มาแบบ ทุกวันและทุกเวลาเอาจริงนะ BOSS MOO ก็จะอายุ60แล้วใช่ไหมเมื่อปีที่แล้วรู้ไหมว่า BOSS MOO จ่ายค่าเรียนไปล้านกว่าบาท เกือบ2 ล้านเลยนะไม่ใช่ล้านแบบล้านหลักหมื่นนะ BOSS MOO เมื่อปีที่แล้ว BOSS MOO จ่ายค่าเรียนไปเกือบ2 ล้านบาททำไมกล้าที่จะ จ่ายค่าเรียนแพงขนาดนั้นเพราะว่าจะถูกหรือจะแพงสำหรับการเรียนนะ การเรียนไม่ว่าจะถูกหรือจะแพงเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราเรียนแล้วเราเอามาใช้งานไหม BOSS MOO จ่ายไป2 ล้านแต่ BOSS MOO ทำเพิ่มได้อีก100 ล้านถือว่าถูกไหม แต่ถ้าบางคนบอกว่าหนูเรียนไปแล้วหนูจ่ายค่าคอร์สไป10,000ค่ะ BOSS MOO ค่ะแพงมากค่ะ10,000เนี่ยหนูเอามาทำได้หลักล้านไหมหรือ10,000หนูเอามาทำได้ทำเงินทำทองต่อยอดได้ถึงหลักแสนไหมมันจะถูกหรือมันจะแพงมันอยู่แค่เวอร์ชั่นนี้เองก็คือไม่ว่าถูกหรือแพงมันมาจากว่าหนู หรือว่าพวกเราทุกคนอะเรียนแล้วเราเอาเงิน เราเอาวิชาการหรือเอาสิ่งที่เราเรียนหรือ broadcast ที่ BOSS MOO ทำทุกวันทุกวันทุกวันอะ เอาไปใช้งานไหมถ้าเราเอาไปใช้งานแสดงว่า เราเสียเวลาแล้วเรา คุ้มกับเวลาที่เราเสียถูกไม่ถูกหรือแม้แต่ว่าเรา จ่ายค่าเรียนแพงขนาดไหนก็แล้วแต่มันคุ้มหรือมันไม่คุ้มมันอยู่ที่ว่าเราเรียนแล้วเราเอาไปใช้ไหมส่วน3คุณลักษณะของ คนที่ประสบความสำเร็จบอกก่อนนะว่า3คุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดเนี่ยมันเป็นแบบ3เบสิกของคนในโลกนี้ที่เขาเอามาใช้งานแล้วก็เขาก็เอามา คือมันมีไม่กี่คนหรอกที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้อาจสมมติ1ใน100ก็จะอีกเวอร์ชันหนึ่ง1ในล้านอีกเวอร์ชัน1ใน100ล้าน1ใน100ล้านเนี่ยเขาก็จะเอา1ใน100ล้านเนี่ย มา ทำการวิจัยว่า1ใน100ล้านเนี่ยเขามีคุณสมบัติอะไรบ้างล่ะ ตั้งแต่เขาตื่นยันเขานอนเนี่ยเขามีคุณสมบัติอะไรบ้างสำหรับ1ใน100ล้าน อยากรู้แล้วใช่ไหม อ่ะอยากรู้ทักทายกันมาก่อนเพราะว่าบอกก่อนนะว่าไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่แพงทักทายกันมาก่อนเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวขยับโน้ตบุ๊กก่อน <laughs> อ่ะมาทักทายกันก่อนนะทักทายกันก่อนว่า <laughs> กล้องเบี้ยวซะแล้ว โอเค ทักทายกันมาก่อนว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรบ้าง พอดีบอสไม่ได้ไลฟ์พอสมควรแล้วหลังจากนี้ก็จะมีการไลฟ์บ่อยๆมากขึ้นก็อาจจะ เราอาจจะมีคำถามอยู่ในใจเดี๋ยวเราเอามาเก็บมาถามรอบหน้าก็ได้เนาะ บอกก่อนนะว่าเอา3คุณสมบัติของคนที่สำเร็จสูงสุดมีอะไรบ้างเอาไปข้างหน้ากันก่อนเลยเนาะแล้วเดี๋ยวถ้าใครมาตอนหลังก็เดี๋ยวมาย้อนดูข้างหน้าแล้วกันเนาะ ข้อที่1เลยบอกก่อนนะข้อที่1เนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นเหมือนจุดสตาร์ทตัวเองอะ อะไรที่ตัวเองจะสตาร์ทบ้างล่ะ1เลยนะ ห้ามมีข้ออ้างค่ะคุณขาข้ออ้างอะ กับคนที่จะไม่ทำเนี่ยถ้าเราจะไม่ค่อยได้ลงมือทำอะไรหรือเราไม่เริ่มที่ลงมือทำอะไรแล้วแต่เนี่ยเราก็จะมีข้ออ้างใช่ไหมข้ออ้างของเราเนี่ยบอกก่อนนะว่าข้ออ้างของเราเนี่ย มันก็จะลักษณะว่า ฉันทำไม่ได้หรอกอ๋อตอนนี้ฉันยังไม่ว่างตอนนี้ฉันยังไม่สะดวกที่จะทำอ๋อตอนนี้เวลาฉันงานประจำฉันยุ่งมากหรือตอนนี้ ฉันตั้งแต่เช้าเย็นเย็นฉัน ทำอะไร หมดเวลาแล้วเช่นการออกกำลังกาย หลายคนก็บอกเอ้ยไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยหรือ การกินอาหารที่ดีหลายคนบอกว่าก็อาหารมันมาก็ต้องกินอาหารกับครอบครัวถูกไหมแต่จริงๆอ่ะเรากินได้แค่เรากินปริมาณที่น้อยหรือแค่เราเลือก ชนิดของการกินแค่นั้นเอง แค่นั้นเอง คนที่ประสบความสำเร็จต้องไม่มีข้ออ้าง นอกจากไม่มีข้ออ้างเนี่ย ห้ามมีการแก้ตัวเพราะเวลาที่เรามีการแก้ตัวเราจะมองว่าเราเป็นไง เราจะมองว่าเราถูกไหมเราจะมองว่าอ๋อ เราไม่ผิดอ่ะเอาตรงข้ออ้างคือเราไม่ได้ยอมรับว่าเราบกพร่องเรื่องนั้นถ้าเรามีข้ออ้างเช่น BOSS MOO บอกว่าเอ้ย BOSS MOO จะไป อะไรดีอ่ะ BOSS MOO จะไป ประชุมที่ออฟฟิศ BOSS MOO บอกว่าเดี๋ยววันนี้ BOSS MOO จะไปประชุมที่ออฟฟิศแล้ว BOSS MOO ก็มีข้ออ้างโน่นนี่นั่นออกวันนี้เช้านี้ต้องเลี้ยงหลานอ่ะช่วงนี้ยกตัวอย่างหลานหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ติดหลาน วันนี้ต้องเลี้ยงหลานวันนี้ต้องดูงานโน่นนี่นั่นไม่ค่ะถ้าเราปักหมุดวันหนึ่งที่เราจะทำอะไรเนี่ยให้เราทำให้ครบให้จบอย่ามีข้ออ้างแล้วก็ ข้ออ้างเนี้ยบอกตรงนะมันคือการทำลายล้าง ความสำเร็จ ตั้งแต่แรกเลยอะตั้งแต่แรกแห่งความสำเร็จอะมันจะไม่มีเลยเพราะเราจะมีข้ออ้างในการจุดสตาร์ทเราวิ่งเช่นการวิ่ง มาราธอนวิ่ง100 เมตรก็ได้อะง่ายๆการที่เราจะวิ่ง100 เมตรเดี๋ยวเราจะวิ่งข้ออ้างเราวิ่งไม่วิ่งเราจะต้องไปโน่นเดี๋ยวเราโน่นไม่ว่างโน่นนี่นั่นคือข้ออ้างนั่นแหละถ้าเรามีข้ออ้างเนี่ยบอกได้เลยว่า เราจะไม่มีจุดสตาร์ทแม้แต่การที่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องตัดสินใจเลย อันนี้สำคัญ ถ้าหลายๆคนก็บอกว่าให้คุณตัดสินใจภายใน17วิเลยเช่น คุณบอกว่าคุณจะออกไปออกกำลังกายภายใน17วิเนี่ยคุณอย่าเปลี่ยนใจแต่จริงๆอ่ะตัว BOSS MOO จะตัดสินใจภายใน3วิเพราะว่า มันรู้17วิสำหรับ BOSS MOO มองว่ามันนานพอ3วิอ่ะ BOSS MOO บอกว่าเดี๋ยว BOSS MOO จะออกกำลังกายอ่ะ BOSS MOO ก็เตรียมเลยเปลี่ยนเสื้อผ้าลงไปออกกำลังกายเลยหรือว่าจะเปลี่ยนไว้ตั้งแต่แบบตื่นมาเปลี่ยนแล้วลงมาเลยแล้วกินกาแฟแล้วก็ไปออกกำลังกายเลยก็คือตัดสินใจตอนนั้นเลยเหมือนตอนไลฟ์สดอันเนี้ยวันเนี้ยจริงๆแล้ว BOSS MOO เนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ปักหมุด 100% เลยนะแต่โอเคมาแล้วอุ้ยชอบเห็นกล้องแล้วแบบอยากไลฟ์เลยอ่ะตอนนี้เห็นแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้เจอ แฟนเรามานานแล้วเราไม่เจอแฟนคลับเรามานานแล้วใช่ไหม พอเราคิดถึงแฟนๆโอ้พอเห็นกล้องวันนี้น้องๆเซ็ตกล้องมาเลยโดดเลยค่ะโดดแบบ เต็มอกเต็มใจมากเพราะฉะนั้นเนี่ยบอสจะไม่มีข้ออ้างเช่นวันนี้ไม่มีข้ออ้างว่าไม่อยากไลฟ์สดเพราะว่าอาโนนไม่อยากไลฟ์สดเพราะนี่ไม่ค่ะพอมาถึงปุ๊บนั่งเลยนั่งแล้วบอกน้องเลยว่าจะไลฟ์สดตอนนี้เท่านั้น แล้วก็ ข้อที่สองเนี่ยบอกก่อนเลยว่า ต้องตัดสินใจ เฮ้ยอันนี้สำคัญนะบางคนอ่ะมันตัดสินใจไม่เด็ดขาดตัดสินใจจริงนะแต่ว่า วันนี้ตัดสินใจพรุ่งนี้ไม่เอาละวันนี้ตัดพรุ่งนี้ไม่เอาอะไรอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องตัดสินใจแบบเด็ดขาดเท่านั้นเพราะการตัดสินใจอ่ะ ถ้าไม่เด็ดขาดมันก็จะเป็นลักษณะว่า มันเลือนๆลางๆอ่ะมันไม่ชัด ต้องตัดสินใจประมาณว่าฉันจะเอาแบบเนี้ยฉันจะต้องทำแบบเนี้ยฉันจะรวยเวอร์ชั่นเนี้ยและฉันจะประสบความสำเร็จแบบเนี้ย คือฉันต้องเอาให้ได้กับการที่ฉันประสบความสำเร็จถ้าฉันบอกว่าฉันจะเอาให้ได้ในการที่ฉันจะประสบความสำเร็จแบบนี้บอกได้เลยว่าถ้าเราตัดสินใจ มั่นๆแบบนี้แน่นอนไม่มีใครเปลี่ยนเราได้เลย แม้แต่ตัวเราก็ไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่าอะไรว่าถ้าการตัดสินใจของเราที่เข้มแข็งได้เนี่ยเราจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆบอกได้เลยว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงถ้าการตัดสินใจของเราเข้มแข็งและแน่วแน่มากพอแต่ที่สำคัญระหว่างทางเนี่ยเหมือนสมมุติเราเดินทางไปเชียงใหม่ใช่ไหมเราก็ไม่เดี๋ยวเราแวะนครสวรรค์2 วันแวะ อุตรดิตถ์3 วันแวะจังหวัดแพร่ไม่ค่ะถ้าเราตัดสินใจแบบแน่วแน่เราจะไม่แวะข้างทางตรงไหนหรือแวะก็แวะแบบว่าเช่นแวะแค่กินข้าวแวะแค่เติมพลังแวะแค่รับความรู้แวะแค่ต้องการที่จะรับเพื่อนไปกับเรา อันนี้สำคัญนะถ้าเราจอดข้างทางสมมุติเราจะไปเชียงใหม่แล้วเรา ให้นึกถึงว่าเชียงใหม่มันเป็นจุดธงของเราที่เราจะประสบความสำเร็จใช่ไหม แล้วปกติอ่ะหลายๆคนก็จะแวะนครสวรรค์2 วันแวะกำแพง2 วันอ่ะกว่าจะถึงมันไม่มีเวลาที่จะถึงถูกไหม แต่ถ้าเกิดสมมติเราแวะ1 ชั่วโมงในการรับคนไปกับเราแวะ1 ชั่วโมงในการหาความรู้แล้วก็ไปต่อแวะอีกสักครึ่งชั่วโมงในการที่เราจะเอาความรู้ถ่ายทอดกับคนอื่นเพื่ออะไรรู้ป่ะ บอสหมูบอกว่าหลายๆคนถามว่าทำไมรวยขนาดนี้ทำไมใช้ชีวิตแบบไร้ตาย ก็น่าจะสบายแล้วอะแล้วให้มาออกมาให้ความรู้เพื่ออะไรถูกไหมแล้วหลายๆคนก็ถามบอสว่าเฮ้ยออกมาไลฟ์สดให้เหนื่อยทำไมไม่ยิ่งไลฟ์ยิ่งเก่งยิ่งให้ ยิ่งได้ยิ่งแบ่งปันยิ่งทำให้ BOSS MOO เจริญก้าวหน้าไปทุกวี่ทุกวันเพราะบอสเป็นคนที่ชอบแบ่งปัน การแบ่งปันของบอสเนี่ยบอกก่อนนะว่าตัว BOSS MOO อะ BOSS MOO ทำการบ้านต้องใช่เท่านั้นไม่ใช่เอาความรู้สึกที่ อาจจะเป็นความรู้สึกที่ใช่มั้งไม่ใช่มั้งไม่นะตัว สิ่งเดียวที่ BOSS MOO เอามาแบ่งปันต้องใช่เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งให้ยิ่งได้รับตรงนี้เนี่ยเป็นทฤษฎีที่หลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเอาจริงนะต่อให้อีลอน มัสก์ก็ออกมาให้ความรู้หรือเจฟ เจ้าของ Amazon เขาก็ออกมาให้ความรู้เหมือนกันทุกคนในที่ประสบความสำเร็จในโลกเนี่ยเขาก็ออกมาให้ความรู้เหมือนกันแม้แต่เจ้าสัวที่ เขาเรียกอะไรในโลกนี้ประเทศไทยเจ้าสัวของประเทศไทยเขาก็ออกมาสอนออกมาให้ความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งให้ยิ่งได้รับบอกได้เลยว่าตรงนี้สำคัญนะกว่าจะถึงเชียงใหม่เนี่ยเราจะใช้เวลาไม่นานหรือประสบความสำเร็จใช้เวลาไม่นานเพราะเราปักหมุดแล้วจะเอาแบบนี้จะทำแบบนี้อยากได้แบบนี้แล้วต้องได้แบบนี้ด้วยความเชื่อมั่นมาจากข้างในเท่านั้นนี่ข้อที่2นี่เป็นอะไรที่ สำคัญไม่แพ้กับข้อแรกเลยข้อที่2เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่แพ้กับข้อแรกและข้อ3ล่ะบอสคืออะไรอยากฟังเลยนะว่า ข้อ3อ่ะมันคืออะไรข้อ3คือการโฟกัสนี่แหละเอาแบบง่ายๆสบายๆแต่อย่าหลุดโฟกัสไม่อย่าโอ้หลับหูหลับตาเครียดกับการโฟกัสไม่ได้นะคุณขา ให้โฟกัสแบบชิลแต่โฟกัสแบบสม่ำเสมอและแบบมีความสุข การโฟกัสทุกคนน่ะจะมีการโฟกัสที่แตกต่างกันบอกได้เลยว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะโฟกัสแบบแน่นๆหนักๆหรือคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาก็จะโฟกัสแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือน เคยเห็นม้าที่ม้าแข่งอ่ะม้าแข่งบอกก่อนนะว่าเขาจะมีที่ครอบตรงตาม้าอย่างนี้เลยเพื่อไม่ให้ม้ากอกลูกตาซ้ายและขวา เพราะปกติอ่ะถ้าม้าเขาวิ่งอ่ะนะถ้าม้าแข่งอ่ะถ้าเขาวิ่งอ่ะเขาจะไม่หันหน้าหันหลังอยู่แล้วแต่ลูกตาม้าเขาจะมองซ้ายได้มองขวาได้เพราะฉะนั้นเวลาแข่งม้าเนี่ยเขาจะใส่ ตัวบังสายตาม้าไว้เพื่อให้ม้า โฟกัสข้างหน้า พอม้าโฟกัสข้างหน้าเนี่ยม้าก็ไม่ค่อยวอกแวกไม่ได้จินตนาการว่าอีตัวนี้จะแซงแล้วอีตัวนี้มันขึ้นหน้าไปแล้วหรืออีตัวนี้อยู่หลังใช่ไหมกำลังจะแซงใช่ไหมอ๋อคนข้างทาง เชียร์ประมาณไหนหรือข้างนี้มีอาหารคือมีฟางหรือมีหญ้าให้ม้ากินไม่เขาจะต้องเอาตัวเฟรมใส่ครอบหน้าม้าไว้เลยเพื่อให้ม้าวิ่งไปข้างหน้าได้เยอะสุดการซ้อมของวิ่งม้าจะเป็นแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการโฟกัสเพื่อไม่ให้เราสอดข้างทางเพื่อไม่ให้เรา แวะข้างทางหรือดูคู่แข่งอะไรแล้วแต่บางทีเนี่ยการดูคู่แข่งเนี่ยดีนะ ถ้าดูแล้วไม่ได้เอามาเปรียบเทียบเชิงลบเชิงลบคืออะไรก็คือเช่นโหทำไมคนนี้รวยจังเลยอ่ะทำไมเราไม่เห็นรวยเลยหรือเราทำไมไม่รวยเท่าเขา ไม่ดูเขาเห็นเขาประสบความสำเร็จเราต้องมีการชื่นชมเขานะแล้วนอกจากชื่นชมเขาอ่ะเราต้องอินกับเขาถ้าเราดูเลยว่าอารมณ์ของคนรวยเขาอารมณ์แบบไหน คนในโลกนี้เชื่อเหอะ ไม่มีที่อารมณ์แบบเวียงเวียงวินวินจะมีแต่อารมณ์ชิลสบายสบาย เขาเรียกอะไรอะอารมณ์เฟอร์ฟิลที่อยู่ตรงไหนก็มองอะไรแล้วมันใช่ทุกเรื่องทุกอย่างเพราะฉะนั้นบอกกันเลยว่าถ้าเป็นแบบนี้ ทุกคนจะอยู่ในภาวะที่โฟกัสแบบชิลโฟกัสแบบสบายโฟกัสแบบไม่ได้แบกของหนักโฟกัสอะเพราะฉะนั้นเนี่ย การโฟกัสแล้วการที่ลงมือทำ แบบเขาเรียกอะไรอะ ลงมือทำไปเรื่อยๆอะลงมือทำแบบไม่ต้อง perfect แล้วลงมือทำไปเลย เพราะว่าอะไรรู้ว่าระหว่างทางอะมันต้องมีการซ้อมการซ้อมการปรับแล้วก็กว่าจะถึงปลายทางมันค่อนข้างต้องใช้เวลาเพราะว่าถ้าเราอยากเป็นคนที่อยู่1 ใน 100หรือเราอยากเป็น1 ในล้านหรือเราอยากเป็นเวอร์ชั่นไหนที่อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า เรา จำเป็นที่จะต้อง เราจำเป็นที่จะต้อง โฟกัสให้มันมั่นให้มันดีให้มันใช่เท่านั้น แล้ว อะไรที่สำคัญและไม่สำคัญอะไรล่ะที่สำคัญสำหรับเราและไม่สำคัญสำหรับเรา ให้เราเลือกสิ่งที่เราโฟกัสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราพ่วงกับความสำเร็จเราอะเช่นเราบอกว่าเราจะขายของออนไลน์นะเราก็จะโฟกัสกับการขายออนไลน์ แบบสม่ำเสมอแล้วก็โฟกัสเนี่ยมันมีหลายอย่างนะโฟกัสความคิดก็คือเป้าหมายโฟกัสโฟกัสโฟกัสแล้วก็โฟกัสวิธีการทำแล้วก็โฟกัสการพัฒนา เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำ ทุกการกระทำของเราอะ ให้เราโฟกัสทุกการกระทำ ทุกอย่างแล้วก็โฟกัสสิ่งที่สำคัญเท่านั้นเพราะว่าเอาจริงนะเวลาแต่ละคนก็24ชั่วโมงถูกไหม24ชั่วโมงเนี่ยถ้า สำหรับคนประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือ1เราก็ต้องมีการเรียนรู้ถูกไหมการลงมือทำและก็การปรับแล้วก็นอกจากนั้นนะเราก็จะมีเกี่ยวกับ การพัฒนาคือทุกอย่างอะถ้าเราแวะข้างทางไปทำโน่นทำนี่เพิ่มที่มันไม่ได้เมนการหลักสำหรับสิ่งสำคัญของเราบอกได้เลยว่าอันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นอะไรที่ มันจะเสียเวลากับข้างทางเยอะไปเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าข้อที่หนึ่งเวลาทำอะไรหนึ่งห้ามมีข้ออ้างข้อหนึ่งนะห้ามมีข้ออ้างอันนี้สำคัญอันที่สองให้คุณตัดสินใจแบบแน่วแน่เลยการตัดสินใจแบบแน่วแน่ของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องชัดเหมือนถ้ามองกระจกก็กระจกใสแจ๋วอะไม่ใช่กระจกที่แบบว่าขมุกขมัวแบบนั้นแล้วก็สามพลังการโฟกัส โฟกัสแบบการเรียนรู้โฟกัสการทำโฟกัสความคิดอันเนี้ยยังไงก็ต้องโฟกัสแบบให้มันสุดๆไปเลยอะ บอกได้เลยว่าถ้าคุณทำสามสิ่งเนี้ย ยังไงก็1,000,000%ไม่ใช่ร้อยนะ1,000,000%เพราะฉะนั้นเนี่ย BOSS MOO ขอฝากหน่อยว่าสิ่งที่ BOSS MOO พูดวันนี้ให้เอากลับไปทำแบบไม่มีข้ออ้างแล้วทำแบบมีโฟกัสแล้วทำแบบให้มี การตัดสินใจที่จะทำแบบแน่วแน่ โอเคเดี๋ยว BOSS MOO จะมาอีกรอบนึง ไม่นานไม่นานไม่นานอาจจะเป็นวันนี้แต่ไม่เกินพรุ่งนี้แน่ๆค่ะโอเคบ๊ายบาย